สวัสดีครับ พบกับ <coughs> ช่องคางคกแชนแนลอีกเช่นเคยครับ โอ้ มื้อนี้มาขาย <coughs> มังคุดครับ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกได้ซุมื้อซุเว็นครับ ตกคักตกแน่ฝนก็ได้ ตลาดพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ 2 เดือนนี่ต้องลำบากนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศตลาดตะลี่ครับพี่น้องครับ ผมก็มาขายมังคุดครับมานี่ 3 โล 100 ป้ายเมืองเกิง 3 โล 100 ว่าซั่นว่ามังคุด โอ้ย พ่อค้าแม่ขายเพิ่น ผู้แสผู้สาวมาซื้อ ผู้สาวงาม เสื้อขาวเปิ้นเวินอยู่ พี่น้องเอ้ย หน้านี่หน้าฝนครับ พ่อค้าแม่ขายลำบากครับ เบิ่ง หนองน้ำก็เต็มไปเบิด ผมคางคกแชนแนล ก็บ่มีหยังครับ มาเว้าเรื่องการขายของช่วงหน้าฝนนี่นะครับ 2 เดือนนี่เป็น 2 เดือนที่ว่า เป็น 2 เดือนที่ว่าปราบเซียนก็แล้วกันครับ เพราะว่าเป็นเดือนที่ว่า โอ้ มื้อนี้ขายของได้เงิน 1,000 กว่าบาท 700-800 1,000 กว่าบาท ฝนตกก่อนครับพี่น้องครับ เลยไปไสบ่ได้เด้บาดนี้ ต้องรอฝน รอฝนแล้วจั่งสิได้เก็บของ ผู้อื่นมันก็เก็บ ผู้อื่นมันก็เก็บเบิดแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าผมคางคกแชนแนลบ่ทันได้เก็บอยู่ครับ รอให้ฝนเอียนซะก่อน หาเทื่อมีลูกค้ามา ดึกๆ ลูกค้าย่างซื้อ แต่ว่ามันก็บ่มีแหละ เพราะว่าฝนมันตก มาตั้งร้านได้ประมาณจักชั่วโมงหนึ่ง บาดนี้ ฮอดชั่วโมงหนึ่งบ่พอคาว ฝนตกห่ำลงมาอีกบาดนี้ โอ้ย จักสิว่าแนวใด เบิ่งภาพบรรยากาศครับพี่น้อง ฝนตก เดี๋ยวใครอยู่ เฮามีเต็นท์ครับ มีเต็นท์ เอาเต็นท์มานำ ฝนตกลูกชายจักไปอยู่ไส หรือไปเล่นนำ มันมาอยู่ ต้องรอให้ฝนเย็นซะก่อน เดี๋ยวสิไปตามเก็บของแล้ว เดี๋ยวสิไปตามลูกชาย บักเงาะก็มีนะครับพี่น้อง เงาะโรงเรียนจันทน์ครับ โลละ 50 บาท ส่วนมังคุดมีแต่หน่วยงามๆ เด้ มังคุดก็ได้ 3 โล 100 มังคุด เป็นการปราบเซียนครับ เพราะว่ามันเป็นเดือนที่ว่าปราบเซียน เดือนใดล่ะ พฤษภา เมษา พฤษภา มิถุนา 2 เดือนนี้ต้องอยู่ให้ได้ครับ ฝนตกแฮง บ่ทราบว่าได้ยินเสียงผมบ่ เพราะว่าฝนตกแฮงครับ มื้อนี้ไปขายมาสองหม่อง ฝนตกทั้งสองหม่องพี่น้อง จักสิว่าแนวใด ผมคางคกแชนแนลก็หาอยู่หากินเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ขายทุกผู้ทุกคนครับเนาะ เพราะว่าคางคกแชนแนลก็เป็นผู้ประสบภัยกัน ตอนนี้ฝนตกลงมาก็บ่มีหม่องไปครับพี่น้อง ก็ต้องอยู่ให้ฝนเอี้ยนนะครับ อันนี้เก็บก็เปียก จักสิแนวใด มันน่าสิเอี้ยนอยู่ละมั้ง คันเอี้ยนจักหน่อยนี่เก็บเลย เพราะว่าผลไม้มันบ่ได้เก็บยากครับ โยนลงถัง โยนลงถังแล้วก็แล้ว ยกขึ้นรถ มันเป็นอาชีพที่ว่าขายง่ายอยู่ครับ แต่ว่าก็ขายง่าย แต่ว่ามันต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเน่ากันหยัง ใช้เวลาโดน เราต้องเอาของออกให้ไวนะครับ ถ้าเราเอาของออกบ่ไวมันก็คือว่านะครับ มันก็สิเน่านะครับ มันสิกลายเป็นว่าเราเน่าไปเลย เป็นกำลังใจครับ 2 เดือนนี้ต้องผ่านให้ได้ครับ พ่อค้าแม่ขายสู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ที่อยากค้าขายก็ดีอย่างหนึ่งครับ เก็บจับเงินสดทุกมื้อ ฮู้จักเก็บ ฮู้จักหยังมันก็มีเองนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับ เก็บมื้อละหน่อย ได้หลายก็เก็บหลาย ได้น้อยก็เก็บน้อย บ่ต้องไปตั้งเป้าแบบ เก็บมื้อเท่านั้นมื้อเท่านี้ มันยากครับ เศรษฐกิจซุมื้อ เศรษฐกิจแบบนี้มันยากอยู่แล้วครับ ซึ่งเศรษฐกิจซุมื้อนี้แค่ประคับประคองไปให้มันอยู่รอด บ่ต้องเดือดร้อนก็พอแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ที่มาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้านำกันครับ 2 เดือนนี้ต้องผ่านไปให้ได้ สู้ๆ ครับ
หยุดแล้ว หยุดแล้ว หยุดแล้ว
สู้ๆ นำกันครับพี่น้องครับ คันฝนหยุดแล้วก็สิเก็บของแล้วครับบาดนี้ โอ้ ตกคู่มื้อคู่มื้อ เราต้องพลิกแพลงเอาครับ การเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ต้องพลิกแพลงสถานการณ์ ต้องอยู่ให้เป็น เย็นให้พอครับ พลิกแพลงสถานการณ์ว่าฝนมันตกแบบนี้ เราต้องอยู่แบบใดครับ เก็บของแบบใด ต้องศึกษาเกี่ยวกับฝนฟ้าพยากรณ์พอสมควรครับ เบิ่งในแอปในหยังนะครับเด้อ เอาครับพี่น้องครับ ส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ขอลาตรีสวัสดิ์ครับผม